มีค่ะใน YouTube Channel ฝ้ายสวยหรือว่าพิมพ์ว่าใช้เท้าแต่งหน้าก็ได้ค่ะจะลงคลิปต่อเมื่อมีอารมณ์ <laughs> ตอนแรกคนก็คิดว่าไม่ได้ค่ะแล้วก็มีคนบูลลี่เยอะเหมือนกันแล้วก็ดูถูกเยอะเหมือนกันในตอนแรกอะค่ะแต่ว่าเราเอาคำบูลลี่นั้นแล้วก็เอาคำดูถูกนั้นนะคะมาเป็นแรงผลักดันให้กับเราแล้วก็ให้เราเนี่ยมีมีแรงในในการทำต่อไป ก็ได้อยู่พี่มันก็แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จักอะค่ะเวลาเดินห้องเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนมาทัก ใช่เพราะว่าคนไทยหลายคนยึดติดคำว่าเท้าคือของต่ำง่ายๆก็คือตีนนั่นแหละก็คือของต่ำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูว่าไม่คิดว่าเท้าคือของต่ำเพราะว่าหนูมีมาตั้งแต่เกิดและหนูไม่มีแขนตั้งแต่เกิดไงหนูคิดว่าเท้าสองเท้าอีของต่ำๆอีสองข้างนี้แหละมันจะพาหนูไปอยู่ที่จุดสูงสุดได้จริงๆอ่ะเหมือนบางคนว่าหัวคือของสูงถ้าหัวคิดแต่เรื่องต่ำๆคุณก็เป็นคนต่ำแต่เท้าคือของต่ำถ้าคุณเอามาใช้ประโยชน์เอามาใช้ในในสิ่งที่ทุกคนยอมรับได้ก็คือของสูงเหมือนกัน แอบเสียใจอยู่แอบเสียใจเวลามีคนพูดว่าเฮ้ยทำไมใช้เท้าแต่งทำไมก็ก็ใช้ไม่มีแต่เกิดป่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ในมุมของเราเคยแอบเสียใจแบบไปนั่งคนเดียวแบบ
ใช่
มันมันต้องมีเนาะมุมมัน
ก็มีมีคิดมากบ้างค่ะคิดมากอ่าเรื่องการแต่งหน้าเฟลอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างมีมีแอบร้องไห้คนเดียวบ้างค่ะ อ่ะถูก <laughs> ใช่อยากมีกระแสอยากดังเพราะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีกระแสปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้โอกาสหลายๆอย่างจากการทำงานเพราะว่าจะทำให้ครอบครัวเราสบายขึ้นด้วย ก็เดินแบบว่าพิการแล้วมาไลฟ์สดทำไมอะไรอย่างเงี้ยพิการทำไมไม่อยู่บ้านอะไรอย่างงี้เป็นภาระสังคมต่างๆนานาอะไรอย่างงี้
ท้อไหมคะช่วงแรก
ท้อค่ะ ท้อแต่ว่าทำไงได้อะเราเราเลือกที่จะมาอยู่ในจุดนี้แล้วเราเลือกที่จะเป็นเป็นคนของสังคมแล้วอะพี่เราก็เลยต้องยอมรับ อยากให้เขาสู้ๆค่ะกับความที่ที่เป็นตัวของบางคนอย่างเงี้ยคิดฆ่าตัวตายถูกไหมแต่ว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาเป็นคนเนี่ยก็ดีแล้วอยากให้ happy กับสิ่งที่เป็นอยู่เราอาจจะ อย่ามองว่าเราใช้รถเข็นไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันเป็น accessory ของเรามันดูอย่างเงี้ยรถเข็นใช่ไหมรถเข็นคือ accessory ของหนู limited edition เหมือน Chanel อะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆคือมีเราแค่คนเดียว
คือคิดบวก
ใช่มันไม่เหมือนใครดีเก๋ๆ
ตอนนี้มีช่องของเราแบบ on ทุกวันไหนอะไรยังไงบ้างคะที่แบบว่าแฟนๆอยากเข้าไปดูผลงาน
มีค่ะใน YouTube Channel ฝ้ายสวยหรือว่าพิมพ์ว่าใช้เท้าแต่งหน้าก็ได้ค่ะจะลงคลิปต่อเมื่อมีอารมณ์ <laughs>